โอ้ยคุยจนคอแห้งเลย นี่ป้า มาปัดขวดน้ำฉันทิ้งทำไม ที่บ้านไม่เคยสั่งสอนเรื่องมารยาทหรือไงฮะ
แต่ว่า
เอากล่องโฟมมานี่ ฉันจะทำให้ป้ารู้ว่าการที่ป้าปัดของคนอื่นเนี่ยมันรู้สึกยังไง
อย่าคุณอย่าอย่าทำของป้า อย่าคุณอย่าทำของป้าเลย
ไม่ ฉันก็จะทำให้ป้ารู้ไงว่าสิ่งที่ป้าทำกับคนอื่นน่ะมันรู้สึกยังไง
คราวนี้ฉันจะทำยังไงต่อ ของก็ไม่มีขายแล้ว แล้วฉันจะขายอะไร
คุณ คุณคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไร
ทำไมคุณไปทำแบบนั้นกับป้าเขาล่ะคะ คุณไปทำลายไอติมป้าเขาหมดแบบนั้น แล้ววันนี้ป้าเขาจะหาเงินที่ไหนมาใช้ประทังชีวิตเขาล่ะคะ
คุณไม่เห็นเหรอคะว่าป้าเขาทำอะไรกับฉันบ้าง ฉันนั่งของฉันอยู่ดีๆเขาก็เข้ามาปัดขวดน้ำฉันทิ้ง เจอแบบนั้นอะมันสมควรแล้ว
แต่ที่ฉันเห็นมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะ
อะไรของคุณ พาฉันเสียเวลา อืมใช่ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแก จริงดิ งั้นแกก็ต้องดูให้ดีแล้วนะถ้างั้นน่ะ ก็ไม่แน่นะเผื่อจะได้ ไม่ลองไม่รู้นะแก <laughs> จริงเหรอตลกอ่ะ โอ้ยคุยจนคอแห้งเลย นี่ป้า มาปัดขวดน้ำฉันทิ้งทำไม ที่บ้านไม่เคยสั่งสอนเรื่องมารยาทหรือไงฮะ นี่ นี่มันผู้ชายที่ฉันเจอเมื่อเช้านี่
อ๋อ น้องน้องสาวจ๊ะไปเที่ยวกับพี่ไหมจ๊ะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
อ่าเดี๋ยวสิจะรีบไปไหนล่ะ เมื่อกี้เนี้ยพี่ชวนไปเที่ยวดีๆนะ
ออกไปแกอย่ามายุ่งกับฉันนะ
รังเกียจพี่เหรอ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
ร้องเลย ร้องไปเลยในซอยเปลี่ยวๆอย่างเงี้ยไม่มีใครได้ยินหรอก
ช่วยด้วยค่ะ
อย่าเล่นตัวเลยนะมาเป็นของพี่ดีกว่า โอ๊ย โอ้โห โอ๊ย โอ้ย
แล้วนี่ฉันทำอะไรของฉันลงไปเนี่ย คุณคะ คุณช่วยฉันไปตามหาป้าคนนั้นทีได้ไหมคะ ฉันอยากขอโทษป้าเขาอะค่ะ
ได้ค่ะ งั้นเราไปทางนั้นกันเถอะ
ขอบคุณคุณมากนะคะ อันนี้โทรศัพท์ค่ะ
ไปค่ะ
ทำไงดีอะคุณ ป้าเขาไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วอะ ฉันอยากจะเจอป้า อยากจะขอโทษป้าเขาอะคุณ
แล้วเราจะไปหาป้าเจอได้ที่ไหน ฉันว่า ป้าแกคงไปแล้วล่ะ
ฉันก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปหาป้าที่ไหน ตอนนี้ฉันสำนึกผิด ฉันอยากเจอป้า อยากจะให้เขายกโทษให้ฉัน
เอาเถอะเอาเถอะ คุณใจเย็นๆก่อน ฉันว่าป้าแกคงไปที่ไหนไม่ไกลมาก งั้นฉันว่า เราลองไปตามหาทางนู้นกันดูไหมคะ ไปค่ะ
นี่คุณ เราเดินหามาตั้งหลายที่แล้วนะ ยังไม่เจอคุณป้าเลยอ่ะ
งั้นเราลองเดินไปดูทางนู้นอีกทีแล้วกัน
ไอติมเละหมดแล้ว แล้วทีนี้จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อยามารักษาหลานสาว
นั่นไงคุณ ป้าอยู่ตรงนั้น
ป้า ป้าคะ
คุณคุณจะทำป้าเลยนะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรคุณป้าค่ะ คุณป้าคะ ฉันต้องขอโทษคุณป้าด้วยนะคะ เพราะฉันไม่รู้ว่าที่คุณป้าทำแบบนั้นไปอ่ะ เพราะอยากช่วยฉัน
ป้าก็แค่อยากปกป้องคุณจากผู้ชายคนนั้น
ฉันรู้ความจริงทุกอย่างแล้วค่ะป้า
ป้าต้องขอโทษคุณด้วยนะที่ทำให้คุณตกใจกลัว ป้าไม่ได้ตั้งใจแต่ป้าก็ไม่อยากให้เขาทำอะไรไม่ดีกับคุณ
ไม่เป็นไรนะคะป้า อย่างน้อย ป้าก็ได้สอนบทเรียนที่ดีให้กับหนู ว่าไม่ควรมองคนที่ภายนอก แล้วก็ควรฟังสิ่งที่ป้ากำลังจะบอกหนูก่อนที่จะโมโห ป้าอโหสิกรรมให้หนูด้วยนะคะ เพราะเรื่องทั้งหมดอ่ะ มันเป็นเรื่องของหนูแท้ๆเลย
ป้าไม่ถือโทษโกรธคุณหรอก
เอ แล้วทำไมป้าถึงมาขายไอศครีมแถวนี้ล่ะคะ
ป้าหาเงินเพื่อไปเป็นค่ารักษาหลานสาวของป้า
งั้นเอาแบบนี้นะคะ ค่าไอติมที่เสียหายทั้งหมด หนูจะเป็นคนจ่ายเองค่ะ
นี่คุณพูดจริงเหรอคะ
จริงสิคะ แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ คุณป้าไปตามที่อยู่ตามนำบัตรเลยนะคะ แล้วไปติดต่อหมอมานพบอกว่ามาจากฟ้า เขาจะช่วยหลานป้าได้ค่ะ
ขอบคุณมากๆป้าซาบซึ้งจริงๆเลย
หนูก็ต้องขอบคุณคุณป้าอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยหนูไว้ ขอบคุณจริงๆค่ะ